สวัสดีครับพ่อใหญ่หำหมอลำเก่าครับเว้าจากภาษาอีสานกับพี่กับน้องคือเก่าเหมือนเดิมมื้อนี้เฮามาเยี่ยมยามถามข่าวนะครับบ้านของ
我早上就爬步吧，然后完步回来就。
เชฟจีน Chinese Chef นะครับมื้อนี้มาอ่าซุ่มข้าวกินข้าวซุ่มกันนะครับ เดี๋ยวผมสิพาย่างเบิ่งอาหารของ
Qəşəngdir.
เชฟจีนที่เพิ่นเฮ็ดมื้อนี้นะครับนี่คือบรรยากาศนะครับ
Sən qurbanlıq ya.
Yan tutur, ancaq yan tutur.
Mədəm yandı.
บรรยากาศ
Uh, today six markets.
ของ
Fresh.
เอ่อที่เฮามากินข้าวซุ่มกันมื้อนี้
Delicious,
เล็กๆ น้อยๆนะครับ
hot, hot.
เป็นเล็กๆน้อยๆบ่ได้ใหญ่โตอิหยัง แต่ว่าเบิ่ง
Nice, nice.
อาหารแต่ละอย่าง
Uh, no fry. It's new market.
นี่คือ
Mm.
เฮเล่ what what name what name menu
It's 新疆 chicken.
ชินเจียง chicken.
Yeah, 新疆 chicken.
This one
新疆大盘鸡。
this one
Heç nə, kabaçki yumurta.
Iskamuta
Hə.
Omes var evdə.
Iskamuta
Mars face
Oh, Iskamuta.
fresh egg.
Də.
Nə?
Omes.
Yox.
This one
Səhər atmışam mən.
呃，鸡杂鸡杂。
Ay bir telefon.
Cheetah
Yes.
and fish.
Mədəyə görə.
Hə.
Yan,
This one
kofe çox içmişəm yanda.
Yeah, same same chicken.
same same chicken also.
Yeah, yes.
Mən bildim ki, bu gün acı şeylər yeyəsim, onları səhər atmışam.
Okay.
Hə, mən kofe çox içmişəm o yanda.
Okay.
Good.
<laughs> นี่คือเจ้าของบ้านครับ
你好，欢迎
นี่หอมานี่หอมานี่หอมา
来到我家做客。
อ่า
You are welcome.
<laughs> บาซิฟ
Yes.
นาติกมิสเตอร์ดินเชฟแจ็คแล้วก็เชฟเอลวิน
Ha, Elvinlə nə istəsin?
วันนี้เรามาปาร์ตี้นะครับ Chinese Chef เฮลี่
Hi.
นะครับแล้วก็วาซิฟนาติก Manager Restaurant เอฟ แอนด์ บี Manager มิสเตอร์ดินเชฟแจ็คนะครับ Executive Chef
สวัสดีครับ
Landmark Hotel and Elvin Elvin โอ้ซูเปอร์อันเลาะ <laughs> นะครับ นี่เรากำลังทานอาหารกันนะครับ นี่คืออาหารอาหารนี่ครับที่เฮลี่ make นะครับ
你好。
กำลังรับประทานอาหารกันนี่คือหน้าตาอาหารนะครับ
उसका YouTube channel देखा आपने?
हाँ,
โอ้อยากให้พี่น้องมาอยู่มากินนำกันพี่น้องเอ้ยนี่คืออาหารนะครับ อาหารจีน ที่
You also finish?
हाँ, very fresh.
O ki, göyərti yeyən yerdə TikToka düşərsən.
เอ่อ Chinese เพิ่น
Atası TikToka.
เพิ่นเฮ็ดนะครับนะครับ
Nə götür də.
มื้อนี้หลังจากเข้าเหน็ดเหนื่อยมาจาก
Burada beş saat olmuyor sonrası.
การจากงานนะครับ หลายๆมื้อหลายๆเว้นเฮาก็มีมื้อพักผ่อนหลายๆมื้อหยุดยาวก็เลยมานั่งกินข้าวซุ่มกันนะครับ มา
लड़की ने भाषा से थोड़ा सा
มา เบิดนะครับ
सब मेरा
<laughs> นี่คือผู้บริหารระดับสูงนะครับ
鸡杂。
नहीं नहीं, मेरा लड़का मेरा लड़का बाजू में है।
นี่ครับ
हाँ, okay.
นี่คือเชฟใหญ่แล้วก็
Small.
เอฟ แอนด์ บี Manager Manager Restaurant นะครับ
It's no problem.
เชฟ
No spicy.
นะครับมารวมตัวกัน
Only it's baby. No spicy. No spicy.
นี่ยังส่วนหน่อยพี่น้องมาบ่เบิดทุกคนนะครับ ยังมาบ่ทัน ฮอด
Göstərdim, bəxtim xiyarı acısızdır.
นะครับ อ่านี่คือวอดก้านะครับสุดยอดวอดก้า <laughs> เชฟเอ็นวิล วอดก้าแมน โอ้ วอดก้าแมน
My English as well.
หลังจากไปกินข้าวบ้านเชฟจีนมาแล้ว ออกไปตกปลาครับอยู่บนว่า โอ้หมานคักมือนี่ครับเออหมานหลายได้ไก่ตัวหนึ่ง <laughs> กำลังเตรียมเครื่องต้ม นี่โอ้หมานไปตกปลาหมานไก่ มื้อนี้สิเฮ็ดเมนู ต้มไก่โออิชิ ไก่ต้มโออิชิ <laughs> ขาดแต่ชาเขียว โอ้ยผู้ใดปลูกไว้ก็มาปั่นได้เด้อ อยู่นี่หาเฮ็ดยาบ่มีดอกพี่น้องเอ้ย หากินยากได้อันใดก็ได้ บักฮุงบักหอยก็บ่มี อ่ะ เดี๋ยวสิต้มไก่โออิชิก่อนมื้อนี้ โอ้นี่เครื่องต้มครับมื้อนี้ ไก่ต้มโออิชิ สูตรพ่อใหญ่หำ นี่เครื่อง <laughs> มะเขือเทศผักชีผักหอมโอ้ยหาแดกดากมึงเอ้ยไปซีดปลากัน ได้ไก่มาตัวหนึ่งหมานไก่ เสียซื้อคนอุดรเบิดโอ้ย เอาเอา เดี๋ยวลงมือเฮ็ด อาหารก่อนพี่น้อง ค่อยมากินน้ำกัน ไก่ต้มโออิชิมื้อนี้ <laughs> อันนี้บ่แม่นเฮ็ด รายการอาหารโชว์เด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดอยู่ให้กินเจ้าของปฏิว่าโอ้ยจังซี่ก็มาให้เบิ่งเนาะปฏิว่า <laughs> เออมือมันบ่หมาน แล้วไปซิดป่ามาก็ได้ไก่นี่ล่ะ เตรียมไว้ อืมบัดนี้ก็สิ ต้มทนตัว บ่รอช้าเสียเวลา อืมคันเฮ็ดรายการอาหารโชว์มันก็ต้องโอ้ยมีมาตรฐานกว่านี้พี่น้อง แล้วโรงแรมพุ่นละ อันนี้เราเฮ็ดกินเองเออ หยุมใส่เลย เฮ็ดกินเจ้าของดอก นี่ครับ หน้าตาก็สิเป็นประมาณนี้แหละพี่น้อง ไก่ต้มโออิชิ สูตร พ่อใหญ่หำ เอา เดี๋ยวให้มันสุกก่อนค่อยถ่ายอยู่ถ้ากินน้ำกันพี่น้อง โอ้ยไปมื้อนี้ บ่ได้ปลาจักตัวพี่น้องเอ้ย <laughs> ได้กลับมาต้มไก่กินอยู่บ้าน นะครับเซียนปลาเพิ่นก็ว่า ปลาใหญ่ลงน้ำเลิกเบิดแล้วนะครับอากาศมันร้อนเป็นฤดูร้อนนะครับของเมืองบาคูประเทศอาเซอร์ไบจาน นะครับ เขาจะบอกว่าพุ่นละ เอ่ออากาศหนาว นะครับ ป่าพอสิมาใหม่ว่าซั่นสงสัยสิได้ <laughs> หยุดไปจากระยะซะก่อน เอาเป็นเรื่องธรรมดาพี่น้องการหาอยู่หากินมือหมานแน่บ่หมานแน่ เออเป็นเรื่องธรรมดาสร้างหัวมัน เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนคลิปหน้าคลิปในก็ว่ากันใหม่ พ้อกันใหม่สำบายดีเบิดทุกคนครับพี่น้องสวัสดีครับ